สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Delivery From the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันตอนส่วนของ part ที่ 44 กันนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเล่นกันตรงไหนแล้ววะเดี๋ยวกินก่อน อาหารแม่งก็จะเน่าชิบหายกลับมาต้องมานั่งนะครับต่ออีกนะเนี่ย แม่งพอได้เยอะเกินเอ้าเดี๋ยวลืม จะ lockpick ไปด้วยเพิ่มอีกอันหนึ่งนะเพราะว่า lockpick พี่มันเหลือแค่อันเดียว คิดว่าน่าจะได้ใช้เพิ่มนะ อะไรก็ได้นะเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดจริงไหมถ้าพัดแม่งขาดไม่พอใช้มึงนิ่งหน้าแห้งเลย มา วิ่ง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 ชั้นหนึ่งเคลียร์ชั้นสองเคลียร์ตอนนี้เราจะไปเคลียร์ชั้นสาม ชั้นสามนี่พี่บอกเลยตัวจังไรเยอะมากไอ้โดยเฉพาะอีตัวที่มันระเบิดตัวเองได้ตัวผู้หญิงอ่ะ ไม่ผู้หญิงตัวมันเป็นตัวเมียแต่จริงๆมันก็คนที่กลายพันธุ์มา มา ลุยกันยาวๆ โอ้ยเดี๋ยวเสียงมันทะลุเว้ย พอดีพี่ดูทีวีไปด้วย <laughs> นี่ไปด้วยดูข่าวด้วยช่วงนี้การเมือง กัมพูชาบ้างอะไรบ้าง บอกแคมโบโดยหัวเคียง เดี๋ยวติดอาวุธแล้วใช่ไหมติดแล้วโอเค อาวุธจะพังอยู่เลย ใครชอบสังเกตไหมพี่จะใช้มีดขั้นหนึ่งขั้นสองกันนะอาวุธขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามสี่เนี่ยนานๆจะได้ใช้ เราไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ ว้าวเอาเฮียดาบเดียวตายคุณนึกว่าต้องซ้ำชิหาย โอ้โหแล้วไอ้เฮียนี่แม่ง เดี๋ยว กูไปจัดการตรงนู้นก่อนดีกว่า มายิงตรงนี้เดี๋ยวงานเข้า เอ้า โอ้โหไอ้ห่า โอ้มึงจะดีไปไหนวะ แม่ม เอ้า เสร็จกูไปอีกหนึ่ง ปังต่อกระชากวิญญาณเอ้า เชี่ย แล้วมึงยืนอย่างนี้กูไปยังไงวะแม่งยืนดักหน้ากูเลย โอ้โหเชี่ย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  แม่ม แล้วกูจะตีมันยังไงวะไอ้เชี่ยแม่งเหมือนก็อยู่ตรงหน้ากูเนี่ย อ่ะตามกูมา ไหนก็มา เอามา โอ้ยพิกัดส้นตีนมากเดี๋ยว เดินผ่านนี่เป็นแมลงแน่นอนอ่ะ อ๋อแล้วทำไมมันมาเดินตรงนี้วะ อ๋อแสดงเมื่อกี้มันได้ยินเสียงแน่เลย หนึ่งเฉาะสองเฉาะไม่ต้องหันมา เมื่อกี้พี่เอาล็อกพิษไอ้นั่นสลับตำแหน่งหรือเปล่าวะ สงสัยกูไม่ได้สลับแน่เลยชิบหายแล้ว อ๋อสลับเว้ยโอ้โห คู่อ c เซสซอรี่ของดีนะเนี่ย ต้องเอาไปแลก เกิดเป็นแม่งซอมบี้ยังวะยังโอเคเยี่ยม มากูได้เวลากูแล้วไหม เอาปืนยัดหน้าแหกเนี่ย ให้แตกเป็นรอยไถ่เอ้าเหี้ย แม่งเสือกหันหน้ามาพอดีชิบหาย ยังเซ็งเลย เดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป เป้งแตก มึงอย่าเพิ่งเป็นแมลงนะไอชิบหาย กูงานงอกเลยนะ รีบไปดิพี่รีบไปรีบไป ไม่ทันหันหรอกอีโน่ ดีมากมันต้องอย่างนี้นี่แหละมันต้องอย่างนี้ เยี่ยม แล้วมันเดินไปไหนกว่านั้น เอาที่มึงสบายใจแหละ แล้วมันเดินไปไหนวะนะโอ้โหเดินโคตรไกล มันจะเดินไกลไปไหนวะนั่น ไป ไป หนึ่งซับเอาเฮียไม่ตาย ชิบหายแล้วมึง โอ้ยเฮีย ต้องลากมานี่กูลำบากกูอีก เย็ดเปียด ต้องลากมามุมเนี้ยเราจะไม่ต้องเดินผ่าน ได้เลยเอาอะไรวะโอเค มีเดียวก็เสียวตุ๊ด เรียบร้อยเข้ามุม เราจะได้ไม่ต้องไปเจอกันมันนี่ อย่าเดินไปทางนั้นไม่ได้เชียวนะมึงระเบิดเถิดเทิงเนี่ย โอ้ยมีของด้วย เดี๋ยวเอ้ยอ่านหน่อยอันนี้เป็นของน่าจะเป็นของไอเทมเฟสมันจะมีทั้งหมดละ4แผ่นมันเป็นคีย์ของ ไอ้นี่สบายหน่อยละกูคราวนี้ก็เหลือข้างล่างอะไร ค่อยๆเคลียร์ไปก่อนมีตัวหาอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มี แปลกว่ะ ปกติมันต้องมีนะ มันต้องมีประเด็นเดียว มึงเดินไปไหนวะนั่นเฮ้ย อ้าวไอ้ห่าสองตัว แม่ม what the fuck แล้วมันเดินไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเชียมัน ลำบากกูอีกเล่นเฮียอะไรกันวะเนี่ยสองตัวนี้ เฮ้ยเอาเฮียโชคดีไป เอา ห่านเอ้ย ดีแล้วแม่งเมื่อกี้มันจังหวะมันหันมามันมีดมันเข้าขี้พอดี เลยตุยไปเลย อาวุธประเภทมีดมันจะติดขี้ง่ายกว่ามั้งแต่ถ้าเป็นอาวุธประเภทพวกไม้หวดเนี่ยมันจะติดสตันง่ายกว่า สังเกตไงเวลามันตีแล้วมันหน้าผงะนั่นแหละสตันแต่ถ้ามันตีแล้วมันสวนแล้วได้แสดงว่าไม่ติด เขาเรียกอะไรว่า interrupt รบกวนมัน ไปไปค่อยๆไปลูกไปดีๆไป หนึ่งหวดโอ้โหแม่งเข้ามุมเลยเว้ยดี สวยงามสามพยาเดี๋ยว อ้าวมีของนี่ว่า โอ้โหขอบคุณครับ copper ตัวอะไรวะไอ้เหี้ย ตัวระเบิดนี่หว่าเดี๋ยว เตรียมปืนได้เลย
15,000 คนครับแต่ถ้าอยากมาเยอะแน่นอนครับอาจจะมี20,000
มันมาแล้วไม่รู้ตัวอะไร
อาจจะเดินทางไกลเดินทางมา
เดี๋ยวกูดูก่อนตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครับผมไทยรัฐทีวี
โอ้ยเหี้ยตัวระเบิดเหมือนกันนี่หว่า ชิบหายแล้วกู
ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์พวกเราให้เต็มสนามสู้ไปด้วยกันครับผมเราจะเป็นแชมป์ด้วยกันครับผมลุยไปด้วยกัน
เออ อ้าวเชียตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่ม คนพ่อคนแม่
มีความสุขมากแต่จริงๆเราก็ตั้งใจ ยิงไปโดยที่ตัดใจไม่คิดหรอกว่าจะเข้าเป็นแน่นอนแต่ก็รู้สึกดีใจที่เราช่วยทีมให้ได้รับชัยชนะแล้วก็เป็นทีมแล้วก็แฟนบอลด้วยครับ
ตับ ตับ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  เฮ้ยเดี๋ยว
ในวันที่ผมเป็นเด็กเนี่ย
เอ้าฉับเดียวตายเลยเว้ย
ทุกคนไม่ว่าจะเป็น พี่โอ๊ต
โอ้ยปวดฟัน
แม้กระทั่ง
โอ้ย แม่งไอ้เหี้ยอะไรกูมาวันนี้เดี๋ยว
บอกน้องๆที่เป็นตัวหลักมากสุด
ตัวอะไรวะ
จะไม่ใช่
อุ้ยเหี้ยอยู่สองตัวเลย
ดุอะไรเงี้ย
อ้าว
เราเนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่เราก็มาปรับใช้เฮ้ยมี
โอ้โหหาลากเลย
น้องทำนู่นทำนี่แล้วก็ให้เขาเป็นตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยติดทีมชาติตอนนี้ผมอยากติดทีมชาติแต่เราไม่ติด ใช่แค่นั้นก็พอ ก็มีดุแต่ว่าเป็นเรื่องปกติดุเพื่อให้มันได้ดี ใช่ครับ
นิโคลัสครับ
โอ้
มีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมกับคนที่ติดเข้ามาใหม่ด้วยนะแชร์อะไรกับเขา His experience ทีมชาติมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
My experience in Kings Cup is always fun. It's a lot of people and it gives you the atmosphere.
แสดงว่ามันได้ยินเสียงนะเนี่ยเดินมา
To your teammates
Just give the energy, just give power.
อ้าวนี่ห่าหูดี
Yeah,
แอม
ครับ
เดินไปไหนวะ
ทุกคนก็แน่นอนครับผมมาที่นี่ก็คือต้องสู้อยู่แล้วครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยอยากมาทีมชาติทุกคนอยู่แล้วครับซึ่ง
เดี๋ยวให้มันเดินกันไปทางนู้นกันอันตรายวะ
ก็คือ เราคนมาที่แต่ความจริงก็คือพวกเรายังไงก็ต้องสู้เพื่อที่จะเป็นแชมป์ครับ
โอเคครับนี่คือความ Exclusive ของกัปตันทีมชาติลาวช้างนะที่นำมาให้แก๊งเพื่อนซี้คอบอลอย่างเรานะซึ่งมาตั้งแต่เราได้มาสัมภาษณ์นักเตะทุกคนด้วยอย่าลืมนะใครที่อยากได้เสื้อช้างศึกรุ่นใหม่นะฮะที่มีลายเซ็นของนักเตะทุกคนในนั้นด้วยนะฮะก็ฝากติดตามในเพจช้างศึกด้วยนะ
ชิวเหี้ย
วันนี้เราทั้งหมด 5 คนก็ลาไปก่อนขอกำลังใจให้ทั้ง 3 คนประสบความสำเร็จในการแข่งขันคิงส์คัพครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไปนอนไปซะ
จังหวะ อันเฮวี่เลนมาคูโซหรือไม่ก็หลุยของในที่นี้นะครับ
เก็บมันยังมาเอาเก็บแล้ว
ในแต่ละเกมของทางเองมันจะมีความดราม่าในแบบของเขามันจะเป็นองค์ประกอบความมาบาง
ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อ
เป็นเฮวี่เลน ที่ในส่วนของดราม่าเป็นเงินคูโซ
เว้ยเร็วสิเว้ย
อย่างการเกมของนักเตะภาคนี้มันก็ไม่ได้มีความเรื่องความเท่าไหร่ครับมันเลยทำให้เกิดค่อยๆซ้อมไปนะ
แม่ง
ความความรักมันจึงเหมือนกับพัฒนาเหมือนกับ
ไม่ทันแหละมันจะแอบแม่งตัดมุมไปก่อน
จึงเป็นจิ๊กซอว์ที่ค่อนข้างลงตัว
เร็วสิเว้ยเฮ้ยเวลามันเดินนะเว้ยไอ้หนู
มากนะครับในช่วง
ไป
ที่เกมตัวอย่างของภาคนี้มันครอบคลุมมากๆในการของเขามัน
อ้าวดาบเดียวตายเฉย
เกมลุกบิ๊ก ก่อนการจัดการแต่ดูจาก
เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ ซุปเปอร์แมตช์
โอ้โหแม่ง
มีติดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าก็ดูอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับ
ต้องดูที่มันเดินทางผ่านมั้งวะเนี่ย
รู้สึกว่า
เดี๋ยวกูเปลี่ยนอาวุธก่อน
มันคือการที่ทำ
ได้เจอแน่ๆ
เตอร์ของมานิลาแดงผมรู้สึกว่า
ในสนามก็คือทีเดียวที่ทางทีมในแต่ละนี้จะหันมาทำเกมแบบ
นี่ เดี๋ยวนะกูดูก่อน
แต่
มีห้องไหนที่กูลากไปกระทืบได้มั้งวะเนี่ย
ว่า ในตอนนั้น
แฉะนี่ไงกูบอกแล้ว <laughs> กูรู้ทันไอ้ชิบหาย
ตัวละครคือที่เช่ารู้ให้ละครเป็นตัว
ตับหนึ่งดอก
ทีมก็อยากให้
มาตัวสองฟื้นมา
มากๆก็เลย พวกเขาไปเกมที่รอเรื่องแทนและเพื่อความปลอดภัยพวกเขาจึงลองทำเกมที่อยู่จากภาพยนตร์ฝรั่งเศสต่างๆจะมีการสร้าง
น่าแหละสองดอก
มีนั้นก็เป็นแมรี่
เดี๋ยว
ซึ่งมีความ
กูเคลียร์ทางให้หมดเลยดีวะ
เป็นการดีมากๆครับ
นี่มาสามดอกมา
ตอนที่ยังเป็น Exclusive กับ Wolf อยู่และเป็น
จะได้กลับสะดวกสะดวกโยธินบูรณะไม่ใช่
ซึ่งในช่วงนั้นผลตอบรับในการ
สามดอกมา
อยู่พอสมควร บางคนที่คิดหลายคนไม่อยาก
มีไหมวะ
ว่าเมืองทำได้
ว่ามันต้องมีนะถ้ากูจำไม่ผิด
ใจ มุมมองและการ
นั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ดีนะแม่งกูเดินทัน ไอ้เศษ
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
แม่งกวนตีน มา
ที่มี ความว่างด้วยความตั้งใจ และไม่ได้แข่ง
ไม่เหลือโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันสัก แม่งใส่ต้องกลับบ้านก่อนละมั้งเนี่ยดูสภาพ
ช่วงนั้นมันเกิด VR มารัวๆพวกเกมภาคแยก Marvel Comics หรือภาคแยกของ
มา
เอเชียอันนั้นก็เป็น VR เหมือนกัน จากเหตุผลเราก็ได้ระบบ
เดี๋ยวเอาของฝากไว้นี่ก่อน
คือ
โอ้ยปวดไขดันโอ้ย อะไรวะเนี่ย
กูเกิลซึ่งเป็น
เดี๋ยว
ทางทีมบอกว่า
ไปกลับบ้านก่อนแล้วกูเดี๋ยวกลับไม่ทัน
ความสำเร็จอยู่พอสมควรมันตกเป็นดาวมองและดูว่าไอ้เกมของพวกเขาเนี่ยมันพอเสมอบ้างแต่พอเป็นสำรองตัวพวกเขาก็เห็นนะครับที่เดินทางเหนือนั่นก็คือ Dark Angel
พุดก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยว
มันมีไอเดียที่ฉลาดมากๆครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
อยู่แล้วแต่ทำให้ทีม
ฝากไอ้นี่ไว้ก่อน
ด้วยการทำเป็นซีรีส์แบบเป็นว่างๆที่เป็นไอเดียมันจึงได้มีความ
โอเคกลับบ้านแล้วโว้ยกลับแล้วโว้ยกูเดี๋ยวไม่ทัน
มันก็มีผลเอากับเรื่องของสีขาว นอกจากนี้โปรเจกต์เองที่มีความเป็นเกียรติเดียวกับเกมแล้วที่ผ่านมาคือความที่หรือ Casting of Stone
ให้ว่องให้ไว
ก็เริ่มมีความเห็นของเกอร์มันก็คือการที่
ค่อยก็มาเคลียร์อีกรอบ
ที่โชว์
โอ้โหได้ copper มาเยอะพอสมควรเลยเนี่ย <coughs> เสียงแม่งแหบเฉย
พวกนี้มันเป็นเหมือนกับพลังธรรมชาติที่แตกต่างกันไปในแต่ละเรื่องราวบอกเลยน่าสนใจนั้นแต่พิเศษยิ่งกว่าครับผมจะไม่ทำให้เด็กเกอร์ละ อนุญาต ตัว
โอ้ยพ่อมึงตายเดี๋ยว
ติดเลย
จะต้องรีบกลับไปทำอาหารและอาหารก็จะเน่าแล้วมั้งนะ
ยาก
โอ้ปวดไขดันไม่ใช่
โอ้สุดเลย
ไปละครับบึ้นเร่งเครื่องแล้ว
เนื่องจากเรื่องจริงได้ภายในงานที่เดินเมือง
เหลือของไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีเดียว โอ้ยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพมั้ง
เป็นการรวบรวมกัน มันอาจจะ
ไม่นอนแล้วเฮียเดี๋ยวนอนคืนวัดดวงแล้ว
ที่เช็คมา
เดี๋ยวนะ835ยังได้หน่อยโอเค
มันได้มาจากโมได้ ปัจจุบัน คนขับที่ไปได้
copper มีเยอะพอสมควรแหละดีมาก เดี๋ยวเก็บ
คือมันจะมีที่จับติดตัวอยู่
มีอะไรแยกชิ้นส่วนได้ว่าไม่มีนะโอเคเดี๋ยว อาหาร เกือบเน่า เชี่ยไม่ใช่เกือบเน่าอ่ะเน่าเลยแหละเดี๋ยว ทำแล้วโว้ย ทันบอกว่า
แต่มันน่าจะปลาใจนะที่
หนึ่ง
เรื่องต่างๆ
โอเคสอง โอ้ยหวาดเสียวเชี่ย ของเกือบเน่า กินอะไรก่อนดีวะโอ้โหแล้วแม่งขนมปังอย่างเยอะ มา ตอนนี้กูต้อง ยังพอถ่วงเวลาขนมปังได้อยู่เดี๋ยวใจเย็น23 8 31นอนได้อีกรอบ
ที่ชื่อ
5 3เดี๋ยวนะ อาวุธกูเหลืออะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวดูกันเช็คของ เหลือกี่ชิ้นวะ1อัน อ้าว
ที่เป็น
แอดเช็ดมี1ขวานมี1
แน่นอน
โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว
และจุดประสงค์ของเขา
อุ้ยแม่งสไตรเกอร์จะพังอยู่แล้วใช่ไหม แต่ยังพอใช้ได้อยู่นะยังพอ เอาขวานไปด้วยดีมีไว้ให้เดี๋ยวเก็บ กะ มันคงเหลือไม่กี่ตัวแล้วอันนี้ item เฟสนะ2ชิ้นสังเกตต้องมีครบ4ชิ้นนะยังขาดอีก2เดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยว กูทำไอ้นี่ก่อนได้นี่หว่า ได้แล้ว เดี๋ยวนะนี่โอเค ไปทำห้องอาบน้ำอย่างดี แต่ไอ้นี่พี่ยังไม่ทำนะแทงน้ำไว้ที่หลังไม่รีบไม่รีบ จริงๆก็ทำได้นะแต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะในมุมมองความเห็นพี่เพราะว่าอ้าวเฮียเราพินไม่พอแต่ไม่เป็นไรพี่ยังเหลือ2อัน กูพอมีเดี๋ยว ขาไปสักอันดีกว่ามั้งกับดักจะหมดแล้ว
ทุกคนไม่มีชีวิตอยู่นะพวกเขามักจะกลัว
เหลือ copper ไว้4ไว้ซ่อม อ้าวต้องซ่อมนี่หว่าชิบหาย
พวกนั้น
เหลือกี่โมงแล้ววะเดี๋ยว
เริ่มจากที่
ไป
เป็นลูกค้า
ฟัง music radio 1รอบ ปึ้ง นะ อีกสักปึ้งไป จึงเรียบร้อย
เพราะพวกที่อยู่
แล้วค่อยนอนเดี๋ยว
แต่ระหว่างให้แต่พวกเขาสัญญาว่า
แล้วมียาหาอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหเยอะแยะ ต่อไปเกมอีเดียว ตื่น นอนสักกี่ชั่วโมงดีวะนอน5มาทำขนมปังต่อ ได้อยู่อะ วัดใจแล้วกูโดนไหมน่าจะโดน นั่นไง โอเคไปเนี่ย ขอซ่อมนะโอเคไอ้เหี้ยพอเอาทอ4อันพอดีเป๊ะ ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวนะ สต็อปก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้ำล้นไม่น่าเสี่ยง ไป เช้าพอดีโอ้ พระเจ้าของหมดแล้วกูของกิน ทันไม่เน่า แม่ง แดกขนมปังจนหน้าจะเป็นขนมปังแล้วกู <laughs> ชิบหายเดี๋ยว
ไม่ว่าจะเป็นการ ถือว่าเป็น
เอาออกไปดูกันกลัวมันจะมีอาหารติดไหมเอาไม่ติดโอเค เยี่ยม ไปเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาไว้แค่นี้ก่อน โอ้ย โอ้วายโอ้วาย ละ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 ลายเดี๋ยว กูจะละลายจริงๆ
มาในที่การถูกยกมาจากน่ารักพอดีตัวเรื่องได้ถูกกล่าวว่า
ไปเคลียร์ให้จบ กี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้โห20 กว่านาทีโอเคไม่เป็นไรได้
ว่า
โอ้ยเดี๋ยว
ตัวที่ใช้ได้ว่าเป็นผี มันมีใครพูดถึงชื่อเวโก้เลยนะ ว่าเขาเป็นกันก็สมัยเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มโก้ เวโก้ชื่อนี้แรงมากๆถือเป็นเรื่องนิยมของมาเยอะมากนั่นเอง เรื่องที่ มีผู้กินเตอร์เวนซึ่งเป็นตำนานความเป็นมาของเวโก้มันก็มาจากตำนานของเรื่อง เรื่องสายโคลาตินโดยเป็นเรื่องที่ของแคนาดาทางนั้นบอกเลยว่าว่าเวโก้เนี่ยเป็นวิญญาณชั่วร้าย
ใครอย่าเดินไปทางด้านนู้นนะเดินผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่บอกเลย บรรลัยแน่นอน
แล้ววิญญาณชั่วร้ายก็จะเกิด
เออว่ะกูลืม
ปีศาจเป็นมนุษย์รูปร่าง
แต่ไม่เป็นไรฝากมีดไว้ก่อนได้
สูงโดยปีศาจตายเนี่ยสังเกตด้วย
ไม่ใช่ฝากบ้านกับตำรวจฝากมีดไว้กับหมอ
แต่รูปร่างของมนุษย์เป็น
โอ้หมอเล่นดีเดี๋ยว
เขาเนี่ยทำให้มันเป็นประเพณีซึ่งเป็นจีวร
อย่าเดินเฉียดศพเป็นดีที่สุดโอ้ย
ที่
จะหมดแล้ว
มันมาจากความเชื่
โอ้เชี่ยเดี๋ยว กู เจออย่างนี้แล้วกูละโคตรเกลียดแม่ม เอ้ยเฮีย เออ อีห่าเล่นกูตกใจหมด <laughs> มีสองตัวว่ะ แสดงว่าเมื่อกี้มันโดนระเบิดถึงกันแน่เลยถึงว่า แม่ง อ้าว ทีนี้แม่งเดินมาเป็นฝูงเลยชิบหาย ใช่ป่าวะ ใช่ แดงได้ยินเสียงปืน อ้าวเหี้ยมีดกูจะหักไม่หว่าชิบหาย ลืมเอามีดสำรองมาด้วยสวยแล้วกู เดินมันยังวะเดี๋ยว เร็ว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 ลูกไอ้ห่าเดี๋ยวมันฟื้น บ้านของท่านชาย คล้ายๆแต่ยังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นฟาร์มขมขื่นดอกมะลิค่อยมาลวงใหม่ โอ้เย อ๋ออันนี้มันอะไร ventilation ไม่เกี่ยวกับกูแหละ เอ้ยเดี๋ยว แต่อันเนี้ยเกี่ยว มีก็จะหักไอ้ห่าเอ้ยกู อ้าวแล้วมันวิ่งไปทางไหนวะ ทำไมมันเดินแปลกๆไอ้ตัวนี้เดี๋ยว ว่ามันเดินแปลกๆเลยชิบหาย ใช่ แดงว่ามันได้ยินเสียงคนละจุด ไปนี่ไปขายกันแล้วกู เกือบสวยเนาะยังไม่ไอตัวเมื่อกี้แม่งอยู่ทั้งสองตัว โชคดีมันน่าจะโดนระเบิดไปก่อนไอตัวที่เมื่อกี้อยู่ดีมันวิ่งไปเพราะปกติมันจะไม่วิ่งไงพี่ก็ยังตกใจมันทำไมอยู่ดีวิ่งใส่กูวะ แสดงว่ามันโดนแรงระเบิดไปด้วย เล่นซะกูตกใจเลยเฮียเมื่อกี้ แม่งระเบิดตุ้ม คือถ้าปกติอ่ะมันเห็นเราอ่ะมันวิ่งใส่เราอ่ะพี่บอกเลยว่าไม่ใช่แป๊บเดียวนะ ไวมาก ต้องยิงถ้ายิงข้างหน้าก็ยิงประมาณ3 นัด พอดีพี่สังเกตไงลองวัดใจยิงดูแม่งตุ้มนัดเดียว ก็เลยรู้เลยว่าแสดงว่ามันน่าจะโดนแรงระเบิดจากไอ้ตัวแรกที่พี่ยิงตายไปเลย โอเคมาแล้วไปละกู ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว กลับ ไปไหนต่อได้วะ เอ้ยกูเดินผิดทาง เชี่ยเกือบซวย
และพวกเขาเห็นว่าน่าเสียดายที่
ไป
นั้นมันเลือกที่จะ
น่าจะไปจุดอื่นต่อไม่ได้
ไม่เหลือแบบไม่เหลือเขาเดิน
ไปแลกของหน่อยก็ดีมั้ง
ไปให้ได้ครับมันขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวนะ
เกียรติคุณดองนะ
เอาเมาแล้วกูเริ่มเมาเดี๋ยว
พลังแห่งความเชื่อของคุณดองของโก้
เดี๋ยวแวะไปดูของหน่อยก็ได้
โต้ครับแต่เพียงแค่
เอาของไปแลกนะจ๊ะ
ว่าเองไหนโอ้โหเป็นค่ำคืน
น่าจะไปลุยด้านอื่นต่อไม่ทัน
ผู้ที่อยู่ในขอบเขตพื้นที่ภายในบริเวณนั้นที่เป็นวังวนทำให้พวกเขาตายพวกเขา
แหละเสร็จไปหนึ่งหลังแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์โซนอื่นต่อ
ที่อุปกรณ์อยู่ทำการ
ช่วงนี้ไม่ต้องไปเคลียร์โซนอาหารก่อนไม่รีบไม่รีบ
เมื่อผู้คนได้รับผลกระทบทางจิตใจไปมากเข้าพวกเขาเหล่านั้นก็จะกลายสภาพครับกลายเป็นเวนโกการทำมันก็ไม่ยอม
ต้องเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วกู
คือมันมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้และมันตกเป็นเหยื่อเป็นหนูทดลองของ
เดี๋ยวนะ ว่ะกูไปดูนี่ก่อนก็ได้นี่ว่ะ ขึ้นไปดูข้างบนเผื่อมีของดีแลก
หากว่าชีวิตตัวเองเข้าไม่ได้
ไม่มีก็กลับมีก็แลก <laughs> จบ
การให้โอกาสเจอหรือเปล่าว่าทางไกล
ไม่มี
จะทำให้เขากลายเป็น
โอเคกูกลับแล้ว
ตายผมว่าเวโก้ที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์รวมของเขาตกตายในธรรมชาตินี้นะเพราะนอกจากตัวโกโก้แล้วมันยังไม่รู้จริงว่าจะหนูโลมันยังไม่รู้ฆาตกร ภาพต่างๆต่างๆการเอาของปีศาจเจอร์มายำรวมกันแล้วก็ ไอคุณดอง ถือเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่ประสบความการทำ
อ๋อไม่ได้เปิดน้ำไว้
พยายามทำความเข้าใจตัวเองตอนที่ผมได้ดูคืออย่างน้อย
ก็ถือว่าตานี้ได้ของก็ไม่ขี้เหร่นะเดี๋ยว
ที่เหลือตัวแต่
ไม่ขี้เหร่ดิ
อยากดูมาจากตรงนี้เชื่อว่าคุณ
โอ้
เนี่ยเอาไว้แค่อยากดูแล้ว มาย้อน
เอาของไปแลกสไตรเกอร์สักอันดีไหมวันนี้
เกมที่3ครับ Dark Ranger เกมนี้อย่างที่บอกมันเริ่มเข้ากัน
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
มันมีอะไรที่กูแลกได้บ้างวันนี้เดี๋ยว ดูก่อนแป๊บจริงๆทำไอ้นี่ได้นะทำไอ้ hallucination ดักจะได้ราคาดีด้วย
แรกแม้ว่า
อืมฮึ
ก็ต้องเผชิญกับภาพหลอนจากที่เคย
ว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนวะนอนดีกว่า
นี้
ของมันยัง จริงๆแลกได้เยอะอยู่แต่ว่า ค่อยแลกดีวะ เอา ขวานไปด้วยโอเค เอ้ยเอาแม่งหยิบเพลิน
ได้ดูหมดไปในช่วงที่คุณชายเคมีมันเป็นที่
จริงคราฟกระสุนหน่อยก็ดีนะเนี่ย
แล้วตัวของสารที่หรือ
เดี๋ยวนะก่อนคราฟกูนอนแม่งก่อนเลย
เคมีมันก็
นอนสองรอบ
น่ากลัวมากกว่านั้นที่เป็นสารเคมีมันไม่ได้เห็นสารเคมีแย่มากสารเคมีแต่หน้ากันตายสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ถูก
มา
ที่ เป็นคนแรกของอเมริกามันเป็น
มีไหมวะถ้าไม่มี อ้าวไอเชียชิบหายแล้วกูโตลุ่งแล้วมึง ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ